บางทีเราก็เดาใจรถคันอื่นออกครับ แต่เราเลือกที่จะกวนตีนครับผม
ให้คอมเมนต์ไว้แค่นี้พอ
โอ้นี่ดู คันนี้น่าจะล้อหลุดเลยโอ้โหล้อหลุดเลยฮะ และนี่คือ MiXRR Today เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันว่าจะเกิดขึ้นไง สวัสดีครับผม MiXRR ไปดูฮะ วันนี้ MiXRR Today จะมีเหตุการณ์อะไรบ้างไปกันเลย สะพานพระนั่งเกล้าฮะ เช่นเคยครับผมเดินทางไปทำงานครับ โอ้แล้วกระบะออกมาแท็กซี่ออกมา เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อยู่ดีออกมาพร้อมกันเลยนะครับ ปรากฏว่ามีรถเสียอยู่เลนขวาฮะ โอ้ นี่นะครับ เลยต้อง เลี้ยวออกมากระทันหันเลยนะฮะ ตอนแรกหัวร้อนมากครับ เพราะว่าอยู่ดีก็เบี่ยงกันออกมานะ โอ้ นี่ดู คันนี้น่าจะล้อหลุดเลยโอ้โหล้อหลุดเลยฮะ ขับยังไงให้ล้อมันหลุดวันนี้ล้ออยู่เลนขวาอันตรายมากเลยนะ เพราะว่ารถกำลังใช้ความเร็วนะ เพราะรถมันโล่งด้วยนะ ขับขี่บนท้องถนนเนี่ยก็ต้องเดาใจคนอื่นนะ รถคันอื่นว่าจะเอายังไงนะอย่างสวิฟคันนี้นะ ออกซ้ายเพื่อจะแซงคันข้างหน้านะครับ บางทีเราไปแทรกเลยก็อาจจะอันตรายได้นะครับ บางคันก็จะเดายากหน่อยอะเนี่ย ไฟไม่รู้จักเปิดนะผมก็ไม่เข้าใจมันกดยากขนาดนั้นเลยวะ นะ มาลองเดาใจครับ เอาผัดคันนี้ ออกขวาฮะเพื่อนๆทำไงครับ เราก็ต้องไปซ้ายใช่ไหม แต่ไม่ครับ คันนี้นี่พยายามที่จะแซงกระบะนะครับ
พอเดาออกอยู่ว่าเอาผ่านแล้ว
บางทีแทรกผิดมุมก็
ขวาก็ต้องไปแน่นอน
ชีวิตเปลี่ยนได้นะ เมื่อเส้นทางที่คุณสัญจรเป็นประจำฮะ
ติด
มีการก่อสร้างนะ อันนี้ก็ทำถนนนะ ความวุ่นวายมันก็เลยเกิดขึ้นนะ
ติดขัดเลยมึง
รถซ้ายจะพยายามเบี่ยงกันหมดนะฮะ เพราะว่า
อ๋อ
เลนซ้ายมันหายไปนะครับ เนี่ย โอ้โหเนี่ย หายไปหน่อยนึง แต่ว่ารถยนต์ก็จะไปยาก มีผลกับมอเตอร์ไซค์นะครับ อันนี้เป็นกันหมดเลย
ไม่ได้สอบใส
อันนี้ก็ไปไม่ได้ครับ ด้วยความที่มันเป็น2เลนอยู่แล้วนะครับ ยิ่งลำบากเข้าไปใหญ่ หายไปเลยเลนหนึ่งฮะ แต่นี้ก็ยังถือว่าไม่ได้หนักหนามากนะครับ ผ่านไปได้ครับ อ้าวบุญมี <laughs> ไม่รู้จะเรียกอะไรนะครับเห็นชื่อติดอยู่ที่ตะกร้านะครับบุญมีนี่ป้ายทะเบียนจะหลุดอยู่แล้วนะครับเอียงกระเท่เล่เลยนะนะ ขี่ไปหันไม่ทีป้ายหายนะ <laughs> นะไปติดดีๆนะครับเดี๋ยวล่วงหายได้นะครับแบบนี้ บางทีเราก็เดาใจรถคันอื่นออกครับแต่เราเลือกที่จะกวนตีนนะครับผม <laughs> นี่ฮะอย่าง เก๋งคันนี้ครับสีดำเนี่ยโอ้เนี่ย พยายามที่จะเบี่ยงมาเลนซ้ายนะครับ ซึ่งแน่นอนก็น่าจะเลี้ยวซ้ายแหละแต่เห็นไม่เปิดไฟก็เลย แย่เข้าไปเลยนะ ไม่กูไม่รู้นี่มึงจะเลี้ยวเปล่านะ
แอบเลี้ยวทำไมไม่เปิดไฟเลี้ยว
<laughs> นะ
เบี่ยง
คืออยากจะเลี้ยวก็แค่เปิดไฟเลี้ยวปะวะนะข้างหลังมันก็จะรู้ด้วยนะครับว่า อยากเลี้ยวบางทีก็อาจจะ เขาจะได้สับไปอีกเลนหนึ่งนะ
เปิดไฟเลี้ยวดิ ไอ้เหี้ย แอบเลี้ยวทำไมไม่เปิดไฟเลี้ยววะ เบี่ยงอยู่ได้สัส
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ MiXRR Today ในคลิปนี้ครับผม เป็นไงบ้างฮะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็พี่แมวดุด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อาจจะมี stream นะฮะ stream เกม stream ขับรถนะครับแล้วก็ลง WR Today ด้วยนะฮะ แล้วพบกันนะครับ สวัสดี